เป็นจริงๆบาง deck อะมัน search แค่
อ๋อ
อ่าเนวาน่าเริ่มก่อน
เทรนเนอร์
ตี skill
ครับ
ที่เหลือมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยได้เว้ย
เอาโซ่ขึ้นมือ
มีแพ้ด้วยนะ
เชิญจั่ว
รับมาสองห้าสองห้าสองสาม
บ้าเอ้ย
สี่สามสองที
มือกูแล้วสินะ
ทิ้ง
สี่สาม
โอ้เด็กนี้ก็
ถอน
จั่ว
ตั้งไอ้ตัวนั้นได้ผมก็ยอมแล้วกด
ก็มันถอนเลย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ยอมเลย
แล้วถ้าตั้งได้นะ
ไลท์เริ่มหลังได้จั่ว
เล็งเป้าไว้ก่อน ลักกี้กลัวไว้ทีหลัง
อ่าได้แค่นี้แหละตีเลย
เขาโตะ
ก็ก็ lucky เท่าไหร่อ่ะเต็ม
ผ่าน turn
deck เท่าไหร่
นี่จอร์ดแม่งออกไอ้ไอ้อะไรอย่างงี้ตลอด
สี่ร้อย
ไม่ไม่เคยเคยตีตายอยู่เพราะว่าตอนนั้นมันดองจี้ไว้เยอะไง
เลย
แล้วก็ไรก็เอาไปก่อน
ทิ้งซะ
เดี๋ยวเอามาขึ้นมา
เป็นกิริเนม
หัวไป
หัวเริ่มก่อน ไม่รู้อะขอเริ่มก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้เอาเลย
เริ่มหลังแล้วมันแปลก
เริ่มก่อนหลังไม่ต่างกันมั้ง มันแค่ไม่ได้จั่วเฉยๆมากกว่า
สิบสอง โอ้ยไม่ได้จั่วหายไปใบหนึ่งครั้งนี้เสียหายเลย
ใช่ ผมถึงได้เลือกเริ่มหลังไง
เออเนี่ยกูเสียหายแล้วเนี่ย
เนี่ยโตแล้วหล่อมากเลย
สิบสองสิบสองอ่ะสิบสิบสิบ
ป้องกัน ป้องกันอีกที
ยังเออนั่นแหละสิบหายแล้ว
เข้า turn จั่ว
คอสเตยคือเมกาเห็บหมาเอ็ก
เท่าไหร่
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เออ
ride
กูไม่ใช่ทหารไอ้กูได้เล่นก่อนนะรอบนี้กูได้เล่นก่อน
กด top ลง
เฮ้ยเหี้ย
สวยอยู่
เฮ้ย
สามได้สองได้เอ๊ะสิบสามสองได้
เอ๊ะมันจะวิ่งสวนก็วิ่งได้นะเว้ย
มันควรจะดีกว่านี้
ก็สวนเลย
แม่มึงเถอะมันไม่มันเล่นได้เหรอแต่แม่งแบบว่า
van ครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
front ครับ
เข้าใจ
rear guard ครับผ่าน turn
ตายมาเดี๋ยว
ต้องยอมทิ้งว่ะ
เยอะเนาะ
จะได้ยืนถึงไหมวะถามก่อน
ห้าสามสี่สาม
อยู่ไหนนะ
ๆเก็บไพ่เหรอเก็บไพ่เหรอจ๊ะ
อยู่ไหนนะ
ไอใบเดียวในเด็กเนี่ย
overdress
อืม
แย่วจริงแย่ว
ก็ดูดี
อ๋อ
อยากอยากเกมจบเลยเกมเปลี่ยนเลยได้
อะไรอะไอ้เหี้ยได้เล่นสักที
ได้ตัวช้าเลยเนี่ยชาร์จทิ้งไป
กูได้ใช้ชีวิต
สุดท้ายจริงเหรอจริงโลเลยไอ้ล้มคนนี้แทน
คิดไม่เห็นยาก กดอีนี่ก่อนเลยคาร์บานหนึ่งเออ
ปล่อยเลย ปล่อยเลยอยากได้ก็เอาไป
รอ
อ่ะ เอาไปสามสิบโซ
อือฮึ
เอา
เฮ้ยจริงเลยนะ
เดี๋ยวนะ
มีค่าเท่ากัน
จบไปได้จบ
จี้ทั้งนั้นเลย
เก่งทั้งคู่
ไม่เท่าไอ้อย่างมากก็ไอ้แค่นั้นสิบสามแต่ไอ้เฮียเนี่ยมันถ้าพอมันยังมีโซให้เล่นไง
บอลไป บอลที่สาม
สองหมื่น
ใช่ ถ้าบวกอีกมันจะบวกอีกห้าพันเป็นสองหมื่นห้า
อืม
รอดรอดรอด
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่
ตีไม่เข้าตีตีไม่เข้าตีไม่เข้า
ปล่อยครับ
เออ ก็สิบแปด
เข้า turn แล้วก็จั่วแล้วก็ทิ้งมือแมกโนเลีย เทคถอด soul
มีบ้านสองตัวมีบ้านหนึ่งตัว
ก่อนแล้วกันเปิด top
แต่ยัง
แมกโนเลียอีกตัวหนึ่ง
ไม่ได้เปิดภาคนี้ได้เปิด
เล่นได้แค่สองเลน
อืม
ได้จั่ว
อยากเริ่มอยาก
มันอยู่นะสูสี
อ๋อมันจบไปแค่ที่ตี
เอ๊ะอย่านะ
ตีข้าง
เอ๊ะ
กูโมแข่งกัน
ได้ครับ ได้ครับคัตเตอร์บัตพลังให้เอนาเดอ
อ่า
ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่ค้ากูไม่เข้าไป
คาริส
หกกูไปแล้ว
ไม่เป็นไรก็ดึงเข้ามือดึงเข้ามือ
สิบสาม สิบแปด สิบแปด สิบสาม สิบสามตี
กูดึงกูดึงที่บ้านเลย
กี่เท่า
กูดึงกูดึง
ผ่าน
ฮะโอเวอร์พีจี
เริ่มจัว
โอเวอร์พีจี
เฮ้ยอีโอ
เฮ้ย ได้เพอร์โซนาแล้วเว้ยเพอร์โซนาตัว
ดึงดึงมือกูดึงที่บ้านเลยเนี่ยโผล่ไปมือตัวเองเนี่ย
ยอมไว้ก็ไม่เป็นไร โดนแน่
กูลงเมื่อกี้
โอ้
โดนแน่
มาเติมมือได้
โอเคเลย
พอก่อนนึกไม่ออก
กูต้อง
แค่เสียตูดไอ้เหี้ย
กูต้องมาโอ้โหกูต้องมาจะคืนบอสกูยังไงดีอะ
เฮียน่ากลัวมากเลย
อะไร
น่ากลัวมากแพ้เสียตัว สกิลแวนพิกตา
เออ
overdress
กูวางยา
อ่า
มึงเรียงลิสเหรอ
บุญมีแตะกรรมบัง ไอสัตว์
บวกไปสองหมื่น
อือฮึ
นั่นแหละ
ใช่ Persona อะไรด้วย
ใช่
วางยา
เห็นหน้ามาเห็น
สามสาม
บล็อกก่อน
หน้ายีราฟแล้วคืออ๋อ
ทวินได้เช็ค
ประเด็นกูต้องมาหาบอสก่อน ไม่ก็พา
ต่อ พลังคนนี้
ไม่ไม่ฉุบเลยไม่ฉุบเลยอันนี้คือบทเนี่ยอันนี้อันนี้คือบทกูจั่วนะแกดีเกมหนึ่งจบ
ตัว อะไรวะเมื่อกี่ใบจ๊อบ
สี่ใบ
อ๋อ
มึงเริ่มก่อนกูตบให้จบยังมีกี่ใบ
อัดแม่งก่อนเลย
พี่ดีโวนั่นอะไรนะเซฟี่ปะ
เท่าไหร่นะครับ
เออเสียง
สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้า
สี่สิบสาม
ทำไมมันห่วงไอ้ตัวอย่างงี้วะ อ๋อ ไม่มีตัวเล่นแล้ว
โอ้
ผ่าน
สามเม็ดเลยจะโกงก็ต้องหาของก่อนแล้วนึงเฮ้ยชิว
Persona Ride ครับจั่วหนึ่ง
แต่มึงกินได้ไม่ต้องเป็นได้
อืม ลง ถอด soul สองครับ
มันเหมือนขนมปังเนยเนยไอ้เนี่ย
ลืมว่ามีไอ้นี่เลย
ไม่เหมือนปากเลย
เปิด top ได้ออเดอร์ครับ
ขึ้นมือ
ไหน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 พิซซ่า
มันไม่ใจร้ายหรอก ถ้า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 โซสองแล้วกูต้องเสียด้วย
ทำได้ไหมนะ
ดองไว้ก่อน
แพ้ก็จะแพ้อยู่แล้ว
กดออฟ
ไม่เป็นไรเดินได้อยู่เดินได้อยู่
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
สองหมื่นสามครับ
ปล่อยปล่อย
อ๋อไม่มีกบแล้วแม่งไงนั่นเลย
ได้
ไม่
ไม่เจอ
ยิง
กี่เผา
ยิงโตยิงไหมมันไม่ตัว
ไอ้นี่ตีไม่เข้าแล้ว
ยิงยิงร้อยไม่จบแล้ว
ตีข้างได้ บาสหนึ่ง
ตัวยิงไม่มันจบ
อีอ่ะขึ้นแต่พวกนี้
อย่างอีกแล้ว
บวกห้าพัน
อืม
จ่อยอยู่แป๊บนึง
เจ็ดสองป๊อป
แปดสิบแปด
กูไม่อยู่กับพี่มันตัวไม่พอกูตัวไม่พอ
อันนี้เวลายืนหน้ามันเป็นสิบแปดถ้ายืนหลังแม่งก็ตีสิบแปดเหมือน
ทำไม
เสียมือใบหนึ่งเลยเว้ย
กันมูลค่าเท่ากัน
เตะกลับเข้ากองไอ้ที่
สิบแปดสิบแปด
เออพี่แตกแล้วตอนเนี้ย
ที่ เพื่ออะไรกูชีวิต
ท้องเสียเลยตอนเนี้ย
สิบแปดสิบแปดสิบแปด
ไปท้องท้องเสียแล้ว
มึงชกแม่งตัวเดียวนี่แหละ
อันนี้พิเศษสไปรอน
เปิดมาเลย
บ้าเอ้ย
อันนี้
มีสาม wave อะยืนสองมือสามก็ยืนไปเลยชกข้างอย่างเดียวอะ
โดนแน่ไอ้เหี้ย
ตี van
เท่าไหร่
สิบแปด
ไม่มีก็โดน
สองสาม
อืมผ่าน
เรื่อย
ไอ้นี่มุกหลอกตีหนี
<laughs> มุกอย่างนี้มันต้องนานๆเล่นทีเผื่อจะมีเผลอกันบ้าง
เพอร์โซนาอะไรดอกทิ้งการในมือหนึ่งใบทิกสตาร์
การมิดครับโอเวอร์ออกเลยจบเลย
overdress
แสดงว่าแม่งชินกับการเล่นบาสเตียนมากกว่า
ตอนเล่นแวนเอโอเวอร์แฮไม่ออก
บาสเตียนแม่งแบบบอร์ดขาดๆอย่างนี้มันยังเล่นได้อยู่ไง
ไอ้เหี้ยตอนได้แวนเดียวโอเวอร์แฮไม่ออก
เอ้า มาหนึ่ง
เรื่องนี้ไม่ออก นัดหนึ่งรีไทยไป
อ่า van เข้าครับ
สามสามคอมมินได้เช็คทิกสตาร์
ทิกสตาร์
ทิกสตาร์โอ้เหี้ย
ติดละ
ทำไมเดาถูกวะ พลังจั่ว
ไอ้เหี้ย
van ครับ จั่วหนึ่งทำไมทำไมเดาถูกวะ
ไหนร้านร้านหน้าหน้ามึงอะ
โหยเอ่อสามห้ายัดแม่งก่อนเลย
วะน่ากลัวว่ะ
ๆคุกกี้ไซส์
นั่นแหละสามห้ากับกับแปดพันเนี่ยอยากจะการก็การมา
เอ้ย กาไม่ไหวกาไม่ไหว
ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่รู้ เป็นบ้าน
เออสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
แกมึงก็นั่งกินเลย
สี่สิบแวน โซออกสองเอาไอ้เฮียนี้ไปแล้วกัน
อืม
เอาไอ้เฮียนี้ไป
แล้วใส่มาคืนแล้วใส่ใหม่เติม
หนึ่งแดม
เอานี่ไป
เล่นแน่
เข้า turn จั่วครับ
ตีตี
persona อะไรครับ จั่วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่ก็โคตรเก่งเลยไอ้เหี้ย
เทคนี่ครับ ถอดสอง
เป็นตุยหมูเป็นตุยหมูเลยอะ
เมื่อลงบัตรครั้งเดียว โอ้ได้ เรื่อยๆ active
Active Main Phase โอ้ตัวอะไรเล่นดีอีกวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ
เมื่อกี่ใบครับ
มือหกใบ
ไม่น่าแลกเลยว่ะ ไม่น่าแลก เดินแรกน่าจะเสียเปรียบ
มันต้องยอมแลกแล้วช็อตนี้สี่ dam กับสาม dam เนี่ย
สองเม็ด
มันตกทิกเดียวผมหยุดหมดเลยไง
เออ ก็จริง
ปัญหาอยู่ตรงนั้น มันไม่ได้แรงเหมือนบัตเตียนนะที่แบบ all in ได้อะ
ยังไม่เล่นยังอันนั้นยังไม่เล่นไงยังไม่รู้ อันนั้น อันนั้นอยากเล่นอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาจัดก็ไอ้เหี้ยนี่สนุกกว่า
พี่เอน่าจะไม่ชอบเพราะว่าชิวมันบาง
อ๋อ
บาสเตียนเป็น deck all in ผมเลยรู้สึกว่าผมชินกับ deck นั้นไง
เฮ้ย boost ก็ all in
พอยินหมดอ่ะ ชุดเริ่มต้นแมกโนเลียยังต้องเอาถมบอร์ดมาตี
ไม่
โนเรียมันยังมันยังมีเป้าให้กระจายกว่านะเว้ยเอาจริงๆอะ
โอเคครับ
ทุกอย่างเริ่มต้นจาก
เออ คิดไม่ออกกูก็ทำนั่นแหละ
อ่ะ ลองดูสองหมื่นสามครับ
ยิบยิบหนึ่งยิบหนึ่ง
ไอแรงปล่อย ฟอนต์
บาสหนึ่งพลังพลังพลัง
อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ฟอนต์นะเว้ย
อืม
ไม่กดดีกว่าปะอ๋อ กดได้ กด กดให้บวกห้าพันได้
ไม่ตีใครไม่เข้าเลยนี่หว่าไม่ควรกด
อืมใช่ไม่ควรกด กดได้ กดเพื่อบวกห้าพันแล้วมาบูตีเอาไง
ไม่เอาครับ
อ๋อ จริงด้วย
แล้วกูไปบอกเขาทำไม
เออน่าถือว่าเป็นความรู้แล้วกัน ตี
อะไร
สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ด สามสิบสองบวกอีกห้าเป็นสามสิบเจ็ด
เหี้ยอะไร
แรงอยู่
ฮิวฮิวฮิวไม่ได้ปะวะ
อยู่ได้ดิผมสี่เดม
ฮิวได้ค่ะ โอเค
แพ้ละแปดเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า
อ๋อสูงสุด
ยี่สิบห้า สามสิบ
อยู่หินกันหมด
ฟอนลูกหนึ่งที่เหลือเป็นฮิว
สามสิบเวลีน่า
อีกยี่สิบสามสิบ
เลี้ยวดีกว่า
เลี้ยวเฉยเลย ไม่เอา ไม่เอา
อ่า
อ่ากลัวมันไม่ออกแล้วหลังจากนี้
มา
มันขึ้นมือหมดแล้วไง สไลด์เอโวลูชั่น
ซันเบิร์ด
เออเอาเหรอซันเบิร์ดเหรออ่านผิดเหรอขอโทษ
ตีหลังตายหมดอ่ะกูแพ้
เออใช่
ซันเบิร์ดเอโวลูชั่นนั่นแหละ
ยังไหวอยู่ยังได้อยู่
overdress บวกห้าพันคนนี้
อือฮึ
ยังไหวไหวอยู่แต่แต่แต่
ไปเลยยี่สาม
เสียงเพียงแห่งสัตว์ป่า
ไอ้เหี้ยบวกห้าด้วยไอ้สัส
สองพันแปด
สองสามลูกหนึ่ง
เออตอนนี้แหละทำได้แค่นี้แหละ
วินได้
เดี๋ยวนะขอ
ฮิวข้าว
เข้า
แค่นั้น
เอ่อสิบยี่สิบสามสิบสามสิบสามสิบ
ตีตี
สามสิบแวนสามสิบแวน
ยี่สิบแปด สามสอง
สามห้า
ไม่พอ ออเดอร์ใช้ได้เธอละใบ ถือไว้สองใบอีกใบก็ยืนขาตายไปเลย
เป็น เป็นลิสเหรอ อ๋อเป็น list order
เป็นบลิก ถือไว้สองใบในมือก็ขาตายไปเลย เต็มที่มันใส่ต้องใส่ใบเดียว
เอาไว้ทิ้งพีจีเฮ้ยสองใบดิกำลังดี
แต่มันคือแต่มันอยู่ในมือสองใบมันกลายเป็นขาตายไปเลยเลย
ผ่านเลย
อ๋อเอาไปทิ้งพีจี
ใช่
ก็พอได้มั้ง แต่เมื่อกี้ก็ไม่มีพีจีให้เล่นอยู่ดี
เฮ้ยนุกนุกนุกกูชอบเรื่องนี้แหละ กูชอบเรื่องนี้แหละ
เล่นชนะบอกสนุกเลยนะ